3 เดือนต่อมา พ่อบ้านจั่วให้ข้าเปิดค่ายกลเพื่อเป็นการต้อนรับท่านอย่างสมเกียรติเถอะ ไม่จำเป็นข้าทำเอง หยานฟู่มานี่ ขอรับพ่อบ้านจั่วจะสั่งอะไรข้าหรือ ไม่หรอก ในไม่ช้าเจ้าจะได้พบกับผู้อาวุโสหยาน ศิษย์และอาจารย์จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และเจ้าจะกลายเป็นพวกของเรา แล้วตอนนี้ข้าจะสอนว่าค่ายกลนี้มันเปิดยังไงดูไว้ดีๆล่ะ จงเปิด หยานฟู่ จากนี้ไปที่นี่คือบ้านของเจ้า เอาละ เจ้าและอาจารย์ของเจ้า คิคิคิฮ่าฮ่าไอ้แก่ยายแก่พวกเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร คิดว่าเป็นจั่วฟานหรือหลีจิงเถียนอย่างนั้นเหรอถึงกล้ามาหือกับพวกเราสี่วีรชนปีศาจ เออพ่อบ้านจั่ว พ่อบ้านจั่วไอ้เจ้าสี่ ควายนั่นให้ข้าไป ไม่จำเป็นเดี๋ยวข้าเอง ไอ้สารเลวเอ้ยข้าทำลายกระจกพันปีของข้าเหรอ ข้าจะฆ่าแก ฮ่าฮ่ายายแก่เจ้าจะทำอะไรอย่ามามัว กระจอกเจ้ามันก็แค่ยายแก่ แล้วข้าเองก็ช่วยเจ้าส่งมันไปสบายยังไงล่ะ จิงเจี้ยนเลิกพูดกับมันแล้วมาใช้วรยุทธ์ประสานเทพมรณะกันเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเทพมรณะนั่นน่ะ พ่อบ้านจัวข้าจะหยุดพวกเขาเอง ก็บอกว่าไม่จำเป็น เกิดอะไรขึ้นความรู้สึกเจ็บปวดนี้ข้าไม่ได้รู้สึกมา5 ปีแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย ข้ารู้ไอ้แบบนี้คือหนอนไหมโลหิต หานั่นงั้นตาแก่หลีมันกลับมาแล้วสินะ เจ้าโง่เอ้ยตาแก่หลีมันจะไปรู้วิธีใช้หนอนไหมโลหิตได้ยังไง เจ้าว่าอะไรนะอย่าบอกนะว่าตาแก่นั่นหลอกเราถ้ามันทำไม่ได้แล้วทำไมข้าถึงรู้สึกปวดหัวไปหมดเลยล่ะ เจ้าปัญญาอ่อนเว้ยแค่นี้ต้องถามเหรอมันจะมีใครที่จะทำให้เราเจ็บปวดได้ขนาดนี้กัน เจ้านั่นมันต้องกลับมาแล้วแน่ๆ ท่านหลีได้โปรดช่วยพูดให้ที ทุกอย่างก็เพราะเจ้าสี่ตัวนั่นมันเริ่มก่อน พวกเจ้าเรื่องแค่นี้พ่อบ้านจั่วรู้อยู่แล้วว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือเจ้าสี่ตัวนั่น แต่แค่นี้เจ้าถึงกับใช้วรยุทธ์เทพ ชีวิตมานะเลยงั้นหรือ หรือเจ้าคิดจะทำลายตระกูลลั่วแบบนั้นหรือเปล่า พ่อบ้านจั่วอุตส่าห์กลับมาแบบอารมณ์ดี แต่พวกเจ้า พวกเราก็แค่พูดถึงมันแต่ไม่ได้คิดจะใช้มันจริงๆหรอก คุณหนูลั่ว ไม่ต้องห่วงนะ โอ้ พวกข้ามองท่านไม่ผิด นางให้ความสำคัญกับพวกเราจริงๆ เห็นแก่คุณหนูข้าจะปล่อยพวกเจ้าก่อน ขอบคุณท่านพ่อบ้านจัว หยานฟู่ ศิษย์ข้า เออ ถ้าท่านคือท่านอาจารย์เหรอ ฮ่าฮ่าแน่นอน ข้ากินเม็ดโอสถขั้นแปดของพ่อบ้านจั่วเข้าไปเพื่อสลายพิษ ตอนนี้เลยทำให้ข้าดูเด็กลงไปหลายสิบปี หล่อใช่ไหมล่ะ ข้าก็เคยบอกเจ้าแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะที่ข้าฝึกพิษเมฆเมฆาเจ็ดสีแล้วก็ข้าจะกลายเป็น วีรบุรุษรูปงามจนสาวๆนับพันในเทียนหยูต้องหลงใหลในความหล่อของข้าเลย ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ได้โม้ ใช่เป็นท่านอาจารย์จริงๆ ตอนนั้นท่านบอก มีแต่ท่านอาจารย์เท่านั้นที่เคยบอกข้าเรื่องนี้ มันเป็นความลับระหว่าง ศิษย์ข้าท่านอาจารย์ หยานฟู่ตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะยกตำแหน่งอะไรให้เจ้า ก็เริ่มจากเป็นคนรับใช้ตระกูลลั่วไปก่อน ขอรับ ขอบคุณมากพ่อบ้านจัว ข้าลืมอะไรไปหรือเปล่า เออ คงไม่มั้ง นายท่านลืมพวกเรา นายท่านลืมพวกข้าแล้วหรือ ใช่ เหมือนว่าต้องใช่แน่ๆ ตำหนักจักรพรรดิว่ายังไงนะ บอกข้าทีอีกทีสิ เมื่อกี้เจ้าว่า หยางบังกุย โย่ยุยซานและหลินสวนเฝิง หรือแม้แต่อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งเทียนหยูหวงภูชิงเถียน